สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะ สวยมากนะคะ ดอกอะไร ตัดไว้อยู่ในรู สวยมากเลยนะคะพี่ นี่นะคะถั่ว ถั่วก็เริ่มแก่แล้วนะคะถั่ว นี่นะคะ ก็ยังมีอีกต้นนี้อีกต้นนึงนะนี่นะ นี่นะคะขึ้นเองนะคะถ้าเราปลูกครั้งเดียวนะมันก็อ่า จะมีดอกเรื่อยๆนะคะเออ นะคะตี ไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดู ไปดูอะไร นี่นะ ไปดูไปดูไปดูดอกดอกดอกอะไรนะ ฟักก็ห้อยลุงตุงนิงนะ นี่นะคะ นี่นะฟัก สวยมากเลยนะคะซี เหลืองพญาธรหรือเปล่า ซีสงสัยจะเป็นเหลืองพญาธรเนี่ยค่ะดอกอ่ามันก็จะร่วงแบบนี้นะคะซีนี่นะคะแล้วก็มันขี่รถไปไหนนะคะก็จะเห็นดอกแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะซี นี่นะนี่ก็ อ่าเป็นไทยบ้านนอกนะเอามาปลูกไว้นะคะซี อ่านี่นะคะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ เอาฟัก เด็ดฟักไปแกงดีกว่าเนาะค่ะสินี่นะ ว้ายฟักลูกใหญ่มากเลยนะคะ ว้าวนี่นะคะ เหลืองนวลแล้วนะคะ ใหญ่มาก แล้วก็นี่อีกหนึ่งลูกนะคะสิ นี่ สองลูกนะคะ แก่แล้วนะคะสิแล้วเราจะไปแกงฟักกินดีกว่า อืมอยากกินแกงฟัก เนาะเราก็อยากกินอะไรแล้วก็เก็บเอาไปทำกินนะคะสิ นี่นะ นี่นะคะ สวยงามนี่นะ สองลูก นี่ก็เป็นอ้อยที่เรามาปลูกกันนะ มะพร้าวมันทำให้เป็นแบบนี้จะรอดไหมสงสัยยอดมันคงจะเป็นแบบ หนอนนะหนอนกินยอดหรือเปล่านะคะบีถ้าเราอ่าไม่แน่ใจเนาะถ้าเป็นหนอนกินยอดนะคะ โอ้เนี่ยสิ บรรยากาศยามเช้านะฮะ ตอนนี้ป้าที่บ้านก็มาซักผ้านะฮะสิ นู่นนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นหญ้าชิ นู่นนะฮะนี่ นี่นะคะกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะ ว้านี่นะ นี่นะคะบรรยากาศยามเช้าของสวนะ ก็จะทำภารกิจปลูกผักกินก่อนนะคะเก็บปลูกผักเสร็จรดน้ำเสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วก็มาทำ หน้าที่อยู่ด้านบนนะคะสิ เนาะ นี่นะคะโอ้นี่นะน้ำไหลแรงมากเลย ย่าชีก็รดน้ำต้นไม้นะส่วนป้าที่บ้านก็ มาซักผ้านะคะ โอ้วันนี้เราจะเก็บ อ่า ดอกกระเจียวไม่ใช่ดอกกระเจียวเนาะ อันนี้เขาเรียก ดอก ลูกกระเจี๊ยบนะเอาไปต้มน้ำมันหวานแล้วก็กินกับ น้ำ แข็งนะคะเราก็จะชื่นใจมากเลยนะคะพี่เดี๋ยววันนี้ป้าที่บ้าน จะเก็บไปแน่เลยนะคะ โอ้โหเนี่ยกล้วยตะนี ปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาใบเขียวมากโอ้โหนี่นะ กล้วยนี้เราปลูกเอาไว้ใช้ใบนะคะใบทำกระทงหรือทำใบสีนะคะตีเนาะอืม นี่ฮะก็ แต่สวไม่มี โอกาสได้นั่งทำเลยนะคะตีไม่มีเวลาเลยค่ะหันซ้ายหันขวาอาบเที่ยงแล้วนะคะตี นี่นะคะ แบบวันหนึ่งอะเร็วมากเลยนะคะตี เราก็เลยไม่มี เวลาที่เราจะหัดทำใบสีนะ โอ้นี่นะคะ ถั่วอันนี้เขาเรียกถั่วอะไรถั่วพูเหรอถั่วลันเตา เยอะมากเลยครับพี่ นี่นะ โอ้ นี่นะคะเป็นบรรยากาศพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะคะ นี่นะน้ำก็แห้ง ดอก เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศรอบๆที่นานะตอนนี้อากาศเย็นสบายๆนะ มี ครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยสิ แต่ก็ไม่ตกนะบรรยากาศดีนะ ไปสิ ฝั่งนั้นสองคู่หูก็ทำอะไรกันเนาะตะมองตะแม่ง อืม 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 อืมดูนะ นี่เช้ามาก็ส่องผักอะดู นี่นะก็เป็นบรรยากาศของสวนะไปเราไปดูเสื้อผ้าเราซักเสื้อผ้ากันต่อนะดิ นี่นะคะเราก็ปั่นผ้าอยู่ตรงนี้นะคะที่ ภารกิจของเรานะ นี่คือหลังบ้านดาด้านะ ฟักทอง ไม่รู้ว่ามีลูกมั่งหรือเปล่านะคะจี นี่นะคะบรรยากาศยามเช้ายามเช้ายามเช้า เย็นสบายสบายนะคะ นี่นะคะ เราซักผ้าต่อนะคะจี อันนี้เราก็ มาซักผ้า เครื่องซักผ้าหลังบ้านเอ็ดมิน เพราะว่าป้าในบ้าน ซักมือไม่ได้ มือมันเป็นมือล็อก ต้องมา ซักตรงนี้นะ ว่าจะมาซักตอนเย็น ก็มันมืดแล้วเนาะ ไม่กล้ามา เพราะว่า เครื่องซักผ้ามันอยู่หลังบ้าน อีก เปียกหมดเลย เดี๋ยวเราก็ไปดูอีกทีนะคะไปตากผ้าต่อนะคะที นี่นะคะฟัก นี่นะคะ ห้อยลงตรงดังอย่างนี้นะคะ นี่ ฟักอีกหนึ่งลูกนะคะที่อยู่หลังบ้านเนาะ เมื่อก่อนนี้ครัวตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านแม่คำใสเนาะ อืมนี่นะคะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะหลังบ้านมีดีๆเยอะนะคะ